มาเชียงใหม่ถ้าไม่กินอาหารเหนือกินอะไรได้บ้างไปดูกันค่ะ
I really wasn't sure what I was hoping for, but you knew everything you
มันกำลังสดมาก อร่อยมากเลยอ่ะ โอ้โห
เกือบแล้วครับขนอันนี้
คนไหมไหมครับ
เกือบนะครับ But I won't be.
ร้านแรกที่พามากินนะคะอยู่ที่เวิ้งเหล็กแดงนะคะทุกคนมีร้านชื่อว่า Barefoot Cafe นะคะเป็นร้านพาสต้าเส้นสดซึ่งเขาว่าเลื่องชื่อลือนามมากเดี๋ยวพาไปกินเมนูแต่ละอันเด็ดทางนั้นไปดูกันค่ะไป นี่เส้นที่นี่เขาก็จะมีให้เลือก2แบบนะคะทุกคนเส้นเล็กก็จะเป็นเส้นบะหมี่แล้วก็เส้นใหญ่ก็จะเป็นเส้นข้าวซอยแล้วก็มีแบบที่ไม่มีไข่ด้วยก็คือเลือกได้2เส้นเหมือนกันเวลาสั่งพาสต้านะคะ มาแล้ว half พาสต้าเพรสโต้ กระเด็นใส่เสื้อทั้งหมด
กระเด็นใส่เสื้อ เปรี้ยวเลยเปรี้ยว
เปรี้ยวเลยแหละ
กระเด็นใส่เสื้อทั้งหมดอุ๊ยพาสต้าดูหอมแซ่บมากเลยอ่ะ
อืม
โหเส้นโคตรอร่อยเส้นอร่อยมากคาโบนาร่าเขาบอกให้รีบคนไข่นะคะ
อืม
เนี่ยดูเส้นคาโบนาร่าดี
อุ้ยแม่เดี๋ยวจะ
อันนี้คือเส้นสดใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่เส้นสด
อืม
ไม่ยอมนะกูสู้นะ
ครีมมี่โคตร
สู้นะ โอเคโอเค The best
มันอร่อย มาก
The best
นัวแบบอร่อยมาก ทุกคนเส้นอ่ะเขาทำจานต่อจานเลยนะเขาไม่ได้ทำทิ้งไว้เป็นเส้นสดที่แบบคือเขาทำโดไว้แล้วเขาก็มารีดจานต่อจานมีเพสโต้แซ่บหอมโหระพามาก อุ้ย
อืม
ได้ครับ คือเวลากินเส้นสดอ่ะ
ต้องตัดเหรอ
ตัดเลย
ชอบกินแบบนุ่มๆอ่ะ
ตัดอะไรอืม
อร่อยเป็นคนรักสุขภาพอะนะคะกินสลัด กับชีสแล้วก็เบคอน
อืมอืม
อร่อยจริง
อืม อืม
อร่อยจริง
มาทุกเดือนดีกว่าเชียงใหม่อ่ะ กูรู้แล้วทำไมมึงมากันบ่อย
<laughs> อีกหนึ่งเมนูนะคะเป็นสไตล์แบบเกี๊ยวเกี๊ยว ครีมข้าวโพด โคตรอร่อยเลยอ่ะ หอมมากอร่อยมากเนี้ย
ข้างในมีอะไรด้วยอ่ะ
เออใช่ใช่ นี่คนอันนี้ข้างในเป็นแบบชีสนะ
อ๋อเป็นลาซานญ่ามันจะแบบ
ต่อกันที่ลาซานญ่าน้ำพริกอ่องก็คือเป็นเส้นลาซานญ่าแล้วเขาก็เอาน้ำพริกอ่องอ่ะ
อืม
ไปใส่ไปตรงกลางสลับสลับเป็นชั้น ไง
มันคืออยู่มันคือรสชาติเรา
เป็นรสแซ่บๆหน่อย
มันคือตัด มันคือตัดเลี่ยน
ไม่กินอาหารเหนือที่เชียงใหม่ก็ chef's table ไปเลยสิคะมาที่ร้านลวงนะคะนี่ร้านลวงเนี่ยเป็น chef's table แบบไทยฟิวชั่นของพี่แจ้นะคะพี่แจ้ก็คือช่างผมชื่อดังเป็นแบบช่างผมเน็ตไอดอลก็เลยแวะมาเยี่ยมร้านนางซะหน่อยไปเขาบอกว่าคอนเซปต์ร้านนี้ดีมากไปดูกันค่ะ คู่เดทของเราในวันนี้นะคะก็คือหน่องแม็กค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซูมรองเท้าซูมรองเท้า
อารมณ์เหมือนคน
นี่
หน่อย
คือการกิน chef's table ร่วมกับคนอื่นครั้งแรกนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่คนอื่นขนาดนั้นเดี๋ยวมีพี่ฟิล์มพี่ทอมมาอะไรเงี้ยแต่ว่าบนโต๊ะเนี่ยเราจองไว้เต็มทั้งหมด12ที่ซึ่งไม่รู้ว่าพี่ฟิล์มกับพี่ทอมเนี่ยเอาใครมาด้วยซึ่งหน่องแม็กจะต้องร่วมโต๊ะกับทั้งด้านข้างทั้งด้านหน้านะคะตื่นเต้นไหม
เออดิ งานแต่งงาน
เฮ้ยแต่รองเท้ารองเท้า
ดู
ดูแบบครัวเขาจริงจัง
แต่ว่ารองเท้าเอ้ยสมฐานะ
แล้วดูครัวดูเขาจริงจัง
หัวจริงจังว่าแล้วคืออะไรรู้ไหม ฉันว่าเขาแบบเกรงอ่ะ
จริงจัง เออดูเลย
อันนี้คือมันจริงจังกว่าซอย7ของเราอีกนะคือมันดูแบบเอ้ยแก้วจานชามอะไรดูจริงจังกว่าของกูอ่ะ
ทำหน้า กลับไปเปลี่ยนชุด
แต่ว่า ก็เริ่มเป็น professional ขึ้นมาหน่อยแล้วแล้วรับประทานเป็นไง
โอ้ย นี่โชคดีนะช้อนส้อมไม่ได้เยอะ
แอปนอมิไนเซอร์เลยจานแรก
อันแรก abdominizer เลย
โอเคสดชื่น
เฮ้ยคอนเซปต์ร้านน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวมารอดูเมนูอาหารนะว่าจะเป็นยังไงร้านก็คืออยู่ตรงไปรษณีย์อะไรนะพลอย
อยู่แถวสถานีรถไฟ
ไปรษณีย์ สถานีรถไฟแล้วก็ตึกอยู่หลังโต๊ะสนุกก็คือลึกลับความแบบคอนเซปต์คือดีมากเหมือน
เออ
อืม
ลวงเหมือนโดนลวงเข้ามา
เท่ๆหาไม่เจอ
อ่ะเดี๋ยวมารอดูเมนูอาหารกันนะคะ
ตื่นเต้นมากครับ
เอ้ยมีคนตื่นเต้นไม่หยุดเลยอ่ะ
ตื่นเต้นมากครับ
ชนแก้วกับเจ้าของ น้ำสีเหลืองนี้ซะหน่อย
แล้วสีเหลือง
ชนแก้วอะไรนะ
ขอชนก่อน
ชนแก้วหน่อยกับเจ้าของอันนี้ออกทีวีหน่อยนะคะ
ชนก่อนชนแก้วหน่อย ขอออกทีวีหน่อยนะคะขอ airtime หน่อยนะคะสัก30 วิ
ต้องเปิดคำตอบดูก่อนนะครับ
เขาบอกให้เดาว่ามันคืออะไรเป็นอาหารเหนือ
ใช่ครับ บอกที่อาหารเหนือ อันนี้อาจจะเดายากนิดนึงครับเพราะอาจจะโดน
เกือบ
หลอกด้วยตัวทรัฟเฟิลครับแต่ว่าเหมือนที่ผมบอกครับคือตัวคำตอบอยู่ที่ตัวซอสสีส้มครับ
คอนเซ็ปต์เขาคือต้องเดาอันแรกคุณเดาว่าเป็นอะไรคะ
เดาไม่ออก
คุณรู้เฉลยแล้วค่ะ
เออ
มีคุณอาจารย์อยู่ด้านหน้านะครับ
กล่องปู
กล่องปูแม็กอันนี้กินได้มั้งเนี่ยอ๋อ
เกือบแล้วแต่กี้ทำให้ตูนบอกแม็กกระดาษ
พี่ตุลทักไว้ว่าอันนั้นกระดาษ
ไม่น่าทักเลย
โอเคครับสำหรับจานที่สองนะครับจะเป็นอาหารทานเล่น
คำใบ้ของจานนี้คืออาหารตามสั่ง
ถ้าลมเก่งก็รู้ว่า
โอเค
ใช่แน่ๆ
ดมก็รู้เลยเฮ้ยเก่งเหรอเฮ้ยดมก็รู้เลยมีการขิงเพื่อนๆด้วย
เมื่อกี้ผมได้ยินคำตอบมาแล้วใช่ครับถูกต้องครับจานนี้คือ inspiration มาจากข้าวกะเพราตับไก่ครับ ในหน้าเด็กอะครับเป็นตับไก่มูสที่มีซอยกะเพราใช่
อันนี้ดีนะ
กะเพราตับไก่
ไหมครับแล้วใช้ ลูกชุบชุบเป็นหน้าเด็กออกมาครับข้างล่างมีข้าวตังแทนตัวข้าวสวยนะครับ
ข้างในเป็นตับไก่ทุกคน
เหตุผลที่ใช้หน้าเด็กก็เพราะอยากจะสื่อว่ารู้หน้าแต่ไม่รู้รสชาติครับต้องลองทานดูก่อนจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
เป็นไงคะจานที่สอง
เกือบถูกเกือบถูกนะ
เกือบหนู
เกือบถูกนะ
ตอนแรกแม็กเดาว่าเป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้าแต่ก็เหมือนนะ
เฮ้ยได้นะ
เหมือนนะ
เพราะมันออกเขียว
แล้วมันแบบเคลือบๆดำๆ
ตั้งแต่ยังไม่ดมเลยนะแต่ตั้งแต่ยังไม่ดมนะ
ๆเท่อะไรขนาดนั้นนะ
เก่งวะ
อืม
แข่งร้อยได้ล้าน
อร่อย
เข้ากันดีกับตัวชีสเฟต้าชีสด้านบนนะครับ จะให้อารมณ์เหมือนเป็นตัว
ราดไหวไหมคะ
กรีกสลัดอย่างเงี้ยครับ ได้นะครับ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นสลัดนะคะแล้วก็ได้ inspiration มาจากต้มข่า ให้คลุกทุกอย่างรวมกัน เนี่ยนะครับทุกคนเห็นปะเห็นปะ
อันนี้เหมือนชีส เหมือนครีมชีส ใช่ปะเหมือนครีมชีส หย่อยๆอ่ะ ต้มยำป่า อืม อืมอร่อยนะ อืม เฮ้ยจานนี้ชอบ
อร่อย
อืม
จานนี้ตรงๆเลยครับผมบอกให้เลยว่าคืออะไรจานนี้คือขนมเปียกปูนครับจานนี้มี2อย่างที่พิเศษแฝงอยู่ที่ทางร้านอยากจะสื่อในความห่วงใยความปรารถนาดี
ใช่ นี่เป็นเกียรติมากเลยนะคะคุณเจ้าของร้านมาร่วมโอ้ เดี๋ยวคอลเลกชันหน้ามาอีกพี่แจ้
ได้ยินดีฝากด้วยนะคะ
ค่ะมาต่อกันที่ร้านต่อไปนะคะมากินเชียงใหม่ไม่กินอาหารเหนือก็ต้องเย็นตาโฟสีพิงสิจ้าคุณผู้ชมขอข้ามถนนสักครู่นะคะ
ระวังด้วยนะครับ
เย็นตาโฟสีพิงนะคะเจ้าเย็นตาโฟระดับตำนานอยู่แถวสวนดอกเปิดมา50 กว่าปีเด้อ อุ้ยไป มาแล้วจ้าเย็นตาโฟสีพิง
คุณไม่แดก
เขาบอกว่าเจ้านี้ขายมา50กว่าปี นี่คือรุ่นหลานแล้วนะจะเปลี่ยนมาละ3รุ่นที่เด็ดก็คือน้ำเย็นตาโฟสีชมพูของเขาอ่ะเป็นสูตรตั้งแต่แบบดั้งเดิมแล้วที่ร้านชื่อว่าเย็นตาโฟสีพิงคืออะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้อันนี้อยากรู้
เพราะว่ามันก็คือเย็นตาโฟสีพิงไง
อ๋อสีพิงค์
อ๋อได้กูพูดถูก
ไม่ใช่ ขอชิมน้ำซุปแบบไม่ปรุง
อยากปรุงนะกินอ่ะ
โอ้โห
แซ่บนะ
น้ำเย็นตาโฟแซ่บ
แซ่บจริง
แซ่บ
ยังแซ่บอยู่นะ
แซ่บ
นี่และที่เด็ดของเขาก็คือนี่จ้ะเกี๊ยวกรอบ
อืม
ฟูเหมือนกับอะไรแบบฟูฟ่องเป็นยอง
ที่เคยแนะนำมาอร่อย จริงมาก
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
อืมอืมใช่
ทุกคนมันมีความเปรี้ยวความเค็ม มาแล้วเลยใครกินชอบกินเผ็ดก็แค่ปรุงพริก
เดี๋ยวของพริกไทยมั่ง
เส้นใหญ่แบบมีความแบบเป็นหนึบๆแล้วน้ำซุปอ่ะไม่ใช่น้ำซุปแบบ
ถ่ายแล้วเขาให้ วิดีโออ่ะ จะได้เอาไปลง TikTok ไหมล่ะ
ใสๆอ่ะทุกคนมีความแบบว่าขลุกขลิกเข้มข้นนัวๆชามละ50
ผมสีแดงอ่ะ
บาท
คนไม่กินเผ็ดกินได้ครับ ขอเปรียบครับ
หมึกกรอบคือเลิศมาก อยากกินเกาเหลาหมึกกรอบ ไม่ต้องปรุงเลยจริงๆนะมีคนเบิ้ลจ้าอันเก่ายังไม่หมดเลยจ้าสั่งอันใหม่มาแล้วนู่น
กลัวคนมาเยอะไงสั่งไว้ก่อน
การันตีไหมการันตีไหม อร่อยมาก
มากินเลยใครมาเชียงใหม่ขอร้องล่ะ
คนไม่กินเผ็ดก็กินได้
<laughs> แล้วก่อนจะไปกินกันต่อในมื้อต่อไปนะคะจะพามาดูห้องที่พักในรอบนี้พัดอยู่ที่เดอะไนน์ท่าศาลานะคะคือห้องอ่ะเป็น feel คอนโดเลยทุกคนแป๊บหนึ่งนะนี่ เปิดไฟเดี๋ยวให้ดูนะคะอันนี้คือโซนครัวทุกคนจะเห็นว่ามีครัวมีที่ทำกับข้าวมีเครื่องซักผ้า และ ทุกคนดูนี่ ตู้เสื้อผ้าตู้รองเท้านะคะอันนี้คือโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีโซน living ใช่ไหมเข้ามาตรงนี้มีห้องนอน ห้องนอนใหญ่มาก แล้วมีตู้เสื้อผ้าให้ตรงนี้อีกชึบแล้วในห้องนอนใหญ่นะคะก็คือ เป็นห้องน้ำ เข้ามาอย่างนี้เลยห้องน้ำใหญ่แบบส่วนตัวฮัลโหลนี่ค่ะโอ้แสงกำลังดีเลย พอนี้เป็น living ใช่ไหมทุกคนเราบิดมาตรงนี้ชึบเป็นห้องน้ำด้านนอกที่ไม่ต้องเข้าไปในห้องน้ำใหญ่มีอีกห้องนอนหนึ่ง มันอะไรขนาดนั้นนะสองห้องนอนอ่ะนี่คือคอนโดนะทุกคน แล้วราคาดีมากอาหารเช้าคือมาเสิร์ฟถึงที่นี่เลย แล้วก็ทำอาหารได้ด้วย เขามีเครื่องครัวให้ด้วยนะ ใครอยากทำอาหารก็คือสามารถแบบว่าบอกเขาได้ว่าอยากได้เครื่องครัวอะไรอะไรเงี้ย เนี่ยในเนี้ยเขาก็จะมีให้เห็นปะ มีกระทะ มีอะไรเนี่ย มีดเขียงอะไรอย่างเงี้ย standby ให้ ดีจริงๆ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากแบบตัวเมืองหรือว่านิมมานเลย ซึ่งถ้าใครอยากเที่ยวแถวคูเมืองอะไรเงี้ยแถวนี้ก็ไม่ได้ไกลมาก ลองมาดูนะคะ เดินนายท่าศาลาไปเดี๋ยวเราไปกินมื้อเย็นกันต่อค่ะ ยามค่ำคืนแบบนี้กินอะไรที่เชียงใหม่ดีคะ นี่ไงจ๊ะ ชืบอุ๊ยมืด ข้าวต้มปลาเยาวราชที่คูเมืองเชียงใหม่จ้ะไป แกงเรากำลังเลือกเมนูนะคะ
คือเมนูเยอะมาก
ราคาเป็นไงราคาเป็นไง
ก็กลาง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 
ร้อยนิดๆอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเขาบอกว่าไซส์ทะเลที่เนี่ยไซส์ใหญ่มาก มีคนการันตีว่าใหญ่กว่าร้านแถวแถวใกล้ทะเลอีกว่างี้
จริงเหรอเฮ้ยรู้แล้วนี่ชนะนี้เลยเพราะว่าเขาเขียนว่า signature
signature
และสรุปว่าเวลาเขียนให้เขาต้องเขียนว่าข้าวต้มสามกษัตริย์หรือ signature
จะเขียนอะไรก็เขียนเลยจ้ะ
โอเค
ก่อนจะกินนะคะมีอีกหนึ่งอย่างที่จะบอกก็คือว่าที่นี่ น้ำดื่มฟรี เป็นขวดอย่างนี้เสียบหลอดก็คือดื่มฟรีเลยจ้ะ
แต่น้ำแข็งแก้วละ15 บาท
ฉันจะเริ่มกินแล้วนะนี่น้ำจิ้มน่ากินมากทุกคนเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
ไอ้หน่องกินน้ำจิ้มเล่นไปเมื่อกี้
น้ำจิ้มอร่อยมากไม่เคยกินน้ำจิ้มแบบนี้
น้ำจิ้มแซ่บจริงน้ำจิ้มแซ่บมาก
มันเหมือนจะแจ่วก็ไม่แจ่ว
หวานเค็มแบบ เผ็ดกำลังดีมากเลยอ่ะอุ้ยน้ำจิ้มดีมากจริง
ก็คือก่อนกินข้าวต้มก็กินน้ำจิ้มหมดไปถ้วย
ดูแมงกะพรุนดิ ทำไงดีอ่ะแล้วใส่แมงกะพรุน lover อ่ะ นี่ค่ะทะเลรวมค่ะ มา
โทษนะคะ
ค่ะวางเลยค่ะโอเคค่ะโอ้โห นี่ขอคำเดียวเลยนะไปแล้วนะไหวไหมวะ มันกระพุนสดมาก อร่อยมากเลยอ่ะ
เชียงใหม่มีทะเลจริงแหละไอ้ว่า
โอ้ยเธอมันใหญ่อ่ะ
เอาเลยเอาเลยส่วนดิฉันนะคะสั่งเป็นนี่ข้าวต้มทะเลรวม คือมีทุกอย่างเป็นข้าวแห้งขออนุญาตกินข้าวแห้งนะคะอยากชิมข้าว นี่ ข้าวแห้งมันต้องมีความฉ่ำๆแบบนี้นะทุกคนแล้วก็กินกับเต้าเจี้ยว ต่อที่น้ำซุปข้าวโพด
หวานมาก
น้ำซุปโคตรเด็ดเลยอ่ะมันกลิ่นยาจีนหน่อยๆต่อไปฉันจะไปที่นี่หมึกไข่นะจ๊ะดูหมึกไข่ดูไข่ปลาหมึกนะจ๊ะแม่
น้ำซุปน้ำจิ้มเติมได้นะคะ
ค่ะ ข้าวต้มปลาเยาวราชขนาดนี้
อืม
แล้วทำไมเราต้องไปเยาวราชเราก็มาเชียงใหม่สิคะ
จริงในเยาวราชทำไมเราไม่เคยไปกินที่เยาวราชวะ
คือที่ช้าอย่างหนึ่งนะคือคุณแม่ทำคนเดียวแล้วที่สำคัญคือแม่แช่ของสดไว้ในตู้เย็น
อืม
ต้องเดินเข้าเดินออกทีละเมนูทีละเมนูอ่ะของมันเลยแบบ
อืม อืม
แล้วหมึกกรอบหมึกกรอบก็ดีมาก
อืม
เหมือนแม่เขาไม่เอาของสดไว้ข้างนอกเลยอะกลัวเสียรสชาติ
ข้าวแห้งคือถูกต้องข้าวคือฉ่ำมาก ไข่ปลาหมึกคำที่สองค่ะนี่แล้วน้ำจิ้มขอเพิ่มได้น้ำซุปขอเพิ่มได้
น้ำจิ้ม แมงกะพรุนครับ
ต้องถามคุณพ่อดึกกี่โมงดึกๆแล้วแบบสิ่งที่ฉันว้าวก็คือนอกจากว่าน้ำฟรี
อืม อืม
น้ำจิ้มเติมได้ตลอด
เออเมื่อกี้ตกใจ
น้ำซุปก็คือจะเอาเท่าไหร่ขอให้บอก
อืม
แม่เดินมาพูดว่าข้าวก็เติมฟรีจ้ะ
ย่างข้าว
เฮ้ยอะไรขนาดนั้นนะทุกคนมาให้ได้นะร้านเนี้ยจริงๆน้ำจิ้มคือแบบ หอมเต้าเจี้ยวหอมขิงแบบแล้วมันนัวมันโอ้
อืม
อ่ะพรุ่งนี้กินอะไรเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ค่ำคืนแบบนี้ก็เนื้อย่างสไตล์ญี่ปุ่นไปเลยสิคะ
ชอบที่กิจกรรม
อยู่ที่ร้านอะไรนะ
ฮาชิ
ฮาชิ ที่นิมมานนะคะอยู่ชั้นบนของเจนนี่สกู๊ปก็คือเป็นร้านเนื้อย่างพรีเมียมที่แบบจัดเนื้อมาขายเป็น
พรีเมียม
à la carte ราคาน่ารัก ที่เลือกร้านนี้นะคะทุกคนเนื่องจากว่ามีเนื้อย่างแบบนี้แล้วใช่ไหมอยู่บนดาดฟ้าใช่ไหมและดูบรรยากาศดิทุกคน ชิลมาก ที่ถ่ายบรรยากาศร้านไม่ได้เยอะนะคะเพราะว่าเขามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์วางไว้เต็มร้านเลยก็เลยให้เห็นบรรยากาศด้านหลังอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวรอเนื้อมาเดี๋ยวชิมให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะคือน้ำจิ้มฮาชิ น้ำจิ้มแบบรสชาติออกหวานเขาบอกว่าให้ใส่พริกหม่าล่าก็ได้หรือว่าจะโรยบนเนื้อก็ได้ส่วนอันนี้นะคะเป็นพอนสึ พอนสึผัดชอบกินกับพริกกระเทียมเดี๋ยวใส่พริกกระเทียมไปด้วย โอเค น้ำจิ้มซีฟู้ดซีใจซีอะไรก็ซีกันไปเลย
ซีนี้ได้ไหม
ซีนีก็ได้นี่ คานิมิโซะครับ
เก็บไว้ ช่วยพี่ครับ
จะไปที่3ชั้นนะจ๊ะ
ฉันเลือกเขาให้
3 ชั้นนะโอ้ยมันหยด จิ้มกับซอสฮาชิจ้ะ โอเคเนื้อไหมเนื้อลงดีกว่า
ลิ้นไหมลิ้นไหม
เออลิ้นเนื้อใบพายนะจ๊ะใบพายนะจ๊ะ สันคอหมูจ้า จิ้มกับ ซอสฮาชิเหมือนเดิม
อะไรอะไร
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย หอม
อุ้ย
โอ้โห
เกือบแล้วครับขนอันนี้
คนไหมไหมครับ
เกือบครับ
ทำไมมันถึงชั่ว
ไปไม่รู้มัน
มัน
อันนี้คือเนื้อใบพายนะจ๊ะฉ่ำๆนะจ๊ะ นี้ เราจะจิ้มกับ พอนสึ
ไปเลยครับ
น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
ใบพายอร่อยมาก ลิ้นวัวนะฮะกับซอสฮาชิ
ไม่ถ่ายนะอร่อยดี ขี้เกียจละขี้เกียจต้องเป็น
ไม่น้ำจิ้มฮาชิเขาเวลากินกับเนื้อแม่งแบบเนื้อหวานขึ้นมาเลย
ใช่
หวานเจี๊ยบเลย
คือเนื้อมันดีอยู่แล้วใช่ไหม
น้ำจิ้มดีว่ะ
พอใส่ฮาชินะ เลิศ
มันเกลือ
เลยฮะนี่ฮะโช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 ะโอเค โอเคหม่าล่าเนื้อจิ้ม ซอสฮาชิฮะI love หม่าล่า
ขออนุญาตลงลิ้น
ตามสบายเลยฮะแล้วลิ้นดีมากแล้วลิ้นกับหม่าล่าคือแบบ
ขออนุญาตลงลิ้น
โอ้ my god
ลิ้นอร่อยปกติกูไม่กินนะ
ลิ้นน้ำจิ้มหม่าล่าฮาชิ
ขอเห็ดด้วย
น้องอายจิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยน้องอาย
คนละครึ่งอ่ะ
แน่
ชิมมาคนละครึ่ง
เอ้ยไปแย่งอะไรน้อง
มูบอกว่าอยากให้ชิม
โอเคโอเค
เอาครึ่งเล็กนะเนี่ย
เอาเร็ว
คนไม่มีฟันกินได้
คนไม่มีฟันกินได้
คนไม่มีแฟนกินได้ไหม
อุ้ย
โสดอยู่นะคะน้องอายอ่ะ
กินครับ
นุ่มไหม
เห็นนะ
นุ่มแบบนุ่ม
นุ่มจริงนุ่มมาก
เรียกเขามาตบ
เรียกเขามาตบหน่อย อร่อยจริงอุ้ยเธอทุกคน สวัสดียามเช้าที่นิมมานค่ะ <coughs> คอแห้งไม่ไหว ตาบวมไม่ไหว มันเมา มันก็แห้ง ตอนนี้มากินแก้แห้งที่เนื้อตุ๋นรสเยี่ยมนะคะ นิมมานกลางซอยนิมมาน11 เป็นร้านเนื้อตุ๋นที่เลื่องชื่อลือนาม เรื่องความเด็ด ความดวง ความเอยความใด ความอะไรก็คือเปื่อย ขอบคุณมากครับ ปรุงน้ำจิ้มกันดีกว่า ที่เด็ดของที่นี่ก็คือเนื้อตุ๋น แบบว่า feel เนื้อรวมเครื่องในเขาบอกเครื่องในตุ๋นที่นี่เด็ดมาก เวลากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอะปรุงรวมหรือว่าปรุงน้ำจิ้มแยก
ปรุงน้ำจิ้มแยกแล้วจิ้ม
โอเค ถูกต้องอ๋อพี่เคยเห็นน้องไอ้ถ่ายกับพี่โค้ดด้วยนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่
พริกไป เฮ้ยเขาเป็นน้ำส้มแบบ พริกดองเด้อ น้ำตาลไปจ้านี่ เจอแก๊งวัยรุ่นกรุงเทพหนึ่งแก๊งจ้านูนจ้าก็มาเหมือนกันอ้ำเข้าไปหน่อย ถ้าจะอร่อยนะคะอ้ำเข้าไปอีกทีนึงเอ้ย เอ๊ะสั่งอะไรเพิ่มดีนะ เอาอะไรเพิ่มดีว่า ไม่เอาดีกว่าเอ๊ะเอาอะไรดีนะเคี้ยวหน่อย มอส เอ๊ะ อีกหนึ่งทีเด็ดของเขาจ้าหมูสามชั้นตุ๋น กินดีกว่าเริ่มจากสามชั้นตุ๋น สามชั้นตุ๋นจ้านี่ จิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวจ้า
เอาเหรอ
มึง หม้อไฟค่ะนี่ น้ำซุปดีมาก ทุกคนทางร้านอ่ะมีแต่น้ำซุปที่เป็นน้ำข้นนะ ไม่มีน้ำต้มยำไม่มีน้ำตกไม่มีอะไรเลยอย่าไปหาสั่งนะโดนด่านะเขาเขียนป้ายอ่านไว้ก่อนละ ตับนะคะตับนะคะ จิ้มนะจ๊ะจิ้ม ฟื้นเลย ไส้ฮับ
เพื่อนไปสั่งข้าวเปล่าให้ได้ปะ
เปิดฝุดๆดีว่ะ ดีมากนี่ฉันเคยกินครั้งแรกนะ น้ำซุปเขามีความแบบหวานเค็มพอดีเลยแล้วก็ทำน้ำจิ้มจิ้มแยก
แม่สักลายเหรอ สักลาย
ไม่บอกว่ะเจไม่ทักทายคนดูเลยไม่มีมารยาทเลย
เอ้า ถ่ายกินลายกินเนื้อก็ได้
ใช่ อะไรอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
เคยมากินไหม เหรอ
ก็คือถ้ามาทุกครั้งก็ต้องมากินที่นี่ทุกครั้งถ้ามาเชียงใหม่
อ๋อเหรอนี่เพิ่งกินครั้งแรก
จริงเหรอ
นี่เดินผ่านทุกรอบแต่ว่าคนมันเยอะไงเมื่อก่อนอ่ะ
อ๋อเออ แล้วตอนที่มีนักท่องเที่ยวเยอะอะก็
ใช่คนจีนอ่ะเออ
หม้อคนไม่กินเผ็ด
เออ กินได้ไหม
กินได้
เฮ้ย
ถ่าย story ไม่หยุดเลย
เออเยายพลอยเขาชอบถ่าย story
แล้วไม่ลง
อร่อยจริงเฮ้ยอยากกินหมี่ลวกด้วย
สดชื่นเลย
ต่างรส
สดชื่นมากหายแห้งเลย